เก็บตกกันก่อนไอ้ที่ค้างไว้ท่านผู้ชม กรณีของแม่ทีมก่อน ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง แม่ทีม อ้าว อย่างกรณีข้อมูลของคุณวิทูลเก่งงานทนายความบอสพอระบุว่า คุณลูกตาลมีลูกข่ายอยู่265คนใช่ไหม50 หรือ 265
265 หรือ 56 เนี่ยนะคะ
ประมาณนั้นอ่ะ
265 ค่ะ
ซึ่งข้อมูลนี้คุณลูกตาลไม่ได้ปฏิเสธ
ไม่ได้ปฏิเสธค่ะ
ถูกไหม
แต่เธอปฏิเสธที่บอกว่าเธอไปตีเนียนเป็นผู้เสียหายอะค่ะ อันนั้นเธอยืนยันว่าเธอไม่เคยไปแจ้งความ
โดยคุณลูกตาลเมื่อวานนี้บอกนะครับ หลังจากเสร็จรายการเนี่ยเจ้าตัวบอกส่วนตัวไม่ได้กังวลในเรื่องคดีเลย
คือมั่นใจว่าไม่ได้ฉ้อโกงประชาชน
ต้องถามว่าใครคือผู้เสียหาย
ถามว่าคนกล่าวหาเราหรือเปล่า หรือคนกล่าวหาเราคือคนที่อยู่ใต้องค์กรเรา
ถามถึงความกังวลในคดีก็ไม่กังวลแต่ก็ไม่ได้สบายใจ
เรื่องกระแสต่างๆอะค่ะ
อย่างที่กบไมโครบอกนั่นแหละ
เหมือนการตีกลองให้คนเต้นตาม
แต่ก็ย้ำว่ามั่นใจข้อมูลชัดเจนว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ไปฉ้อโกงใคร แม้จะมีลูกทีม265คน เรื่องแหวนเพชร
เรื่องแหวนเพชรเนี่ยค่ะก็
ที่มีการขุดย้อนไปในเฟซบุ๊กของบอสสวยเคยโพสต์ภาพ3คนกับบอสพอลและคุณลูกตาล
เป็นการมอบแหวนเพชรแท้108 เม็ดให้กับคุณลูกตาลเป็นรางวัล Top Business Builder
Top Business Builder แปลว่าอะไร
เธอ ก็น่าจะเป็นคนที่สร้างธุรกิจขึ้นมาได้ระดับท็อป
ระดับท็อป ลูกตาลชี้แจงว่าได้จริงเนี่ย
แล้วเธอก็ไม่ได้ปิดบังอะไร ทุกวันนี้รูปใน Facebook ก็ยังอยู่ เธอก็ไม่ได้ลบ
กังวลไหมว่าจะเป็นข้อโต้แย้งว่าคุณลูกตาลเป็นแม่ทีมและที่ล่างลงไปก็มีเหยื่อ เจ้าตัวยืนยันไม่กังวลเพราะเป็นผลตอบแทนที่เข้ากับระเบียบและโปรโมชั่นที่บริษัทมอบให้ บริษัทจะดูว่าใครมีตัวแทนติดตัวมากที่สุดเพราะฉะนั้น เป้าหมายที่รับแหวนเพชรมันจะกำหนดที่ตัวเลขเท่าไหร่อย่างไรเนี่ยไม่ทราบ
แต่วันนั้นเผอิญเป็นเรา ถามว่าเราไปหลอกลวงฉ้อโกงใครเพื่อมาเอาตรงนี้หรือเปล่าก็ยืนยันว่าไม่ แล้วบอกด้วยนะคะว่ามีตัวแทนคนอื่นที่มากกว่าเธอก็มี แล้วก็ที่ได้แหวนก็มีอีกหลายคนเลยงงว่าอ้าวการที่เธอได้แหวนก็พุ่งประเด็นมาที่เธอเลย
ประเด็นก็คือการเป็นแม่ทีมหรือเป็นตัวแทนของเธอ เธอบอกว่าตอนแรกเธอไม่รู้จริงๆมาทราบทีหลังว่ามีคนทำไม่ได้แล้วขายไม่ได้เริ่มมีปัญหาด้านการเงินมีปัญหากับครอบครัว แต่ที่ผ่านมาเธอก็ไม่เคยปฏิเสธหรือไม่ได้เคยบอกเลยว่าเธอไม่ใช่แม่ทีม
ก็ขนาดเทปรายการโหนกระแสวันแรกที่เธอมาออกเป็นชื่อตอนว่าแม่ขายเลย
แล้วก็อย่างที่ย้ำไป มาไม่ได้มาฟอกขาวตีเนียนเป็นผู้เสียหาย
เธอบอกว่าถ้าผิดเนี่ยก็คือเธอผิดโดยไม่เจตนา เพราะว่าเธอหลงเข้าไปอยู่ในกระบวนการนี้มันก็อาจจะผิดและพลาดตรงนั้น แต่ไม่เจตนา พอรู้แล้วก็เลือกที่จะหยุด แล้วย้อนถามด้วยค่ะว่าต้องโดนพิพากษาจากสังคมด้วยหรอว่าฉ้อโกงประชาชน
ทั้งนี้ทั้งนั้น มีประเด็นต่อเนื่องต่อมาคืนรายการโหนกระแสบางช่วงทนายบอสพอบอกว่าถ้า DSI รับเป็นคดีพิเศษ บรรดาบอสเปิด
เปิดระบบดิไอคอนได้เลยและชี้แจงได้เลยว่าแม่ข่ายแต่ละคนเนี่ยดูแลกี่คนบ้างคนไหนมีตัวแทนเท่าไหร่และ
อาจจะมีผู้ต้องหาสักแสนคน
แสนคนค่ะทนาย
คุณลูกตาลทำหน้าอึ้งปนตกใจเจ้าตัวบอกเพราะมันตลก
มันตลกก็เหมือนที่คุณกบบอกว่ามันเป็นการตีกลองอ่ะแล้วสังคมไทยก็ต้องเต้นตามต่อไป
ส่วนประเด็นเรื่องภรรยาของบอสกัน
คุณลูกตาลยืนยันว่าเธอไม่ได้รู้จักภรรยาคุณกันเป็นการส่วนตัวไม่ได้มีประเด็นขัดแย้งอะไร
เพียงแต่
เธอไปฟังที่คุณทนายไปพูดในรายการหนึ่งที่พิธีกรเขาถามว่าแล้วคุณพลอยจะโดนไหมทนายบอกคุณพลอยไม่เกี่ยวเพราะคุณพลอยเลิกไปนานแล้วเธอก็เลยอยากจะถามว่าแล้วมีหลักเกณฑ์อะไรในการพิจารณาว่าใครฉ้อโกงประชาชนล่ะถ้าคนที่คุณทนายบอกว่าเลิกทำไปนานแล้วเธอเองเนี่ยเธอก็เคยปรึกษาทนายความว่าจะยื่นหนังสือลาออกเหมือนกันนะ
เพียงแต่
ตอนนั้นไม่ได้ยื่นเป็นลายลักษณ์อักษร
เพราะ
ทนายแนะนำว่าข้อความเอกสารบางอย่างมีข้อความที่ไม่เป็นธรรมกับคนเป็นตัวแทนก็เลยยังไม่ได้เซ็น
แต่ยืนยันว่าเธอได้ยุติบทบาทในทางพฤตินัยแล้ว
ยืนยันว่าไม่มีใครเห็นเธอในงานของดิไอคอนมานานกว่า2ปีแล้วก็ยุติบทบาทไปนานแล้ว
ส่วนรายได้ที่บอกว่ามากกว่า2 ล้าน คุณลูกตาลบอกมันเป็นเงินของเราเองด้วยซ้ำ
เป็นเงินของเธอและเครือญาติด้วยซ้ำคือทุกคนที่เป็น dealer เนี่ยเธอเชื่อว่าหลายคนไม่ได้เปิดบิล dealer อย่างเดียวแต่เป็นการเปิดเพื่อขึ้นตำแหน่งเปิดเพื่อรับโปรโมชั่นเปิดเพื่อรับส่วนแบ่งกำไรต่างๆของบริษัทตัวเธอเองเธอบอกว่าเธอเปิดบิลในชื่อแม่น้องสาวพี่สาวหลานและญาติฉะนั้นเงินที่ได้มาส่วนหนึ่งก็เป็นเงินในครอบครัวของเธอเองด้วยและยังถามด้วยค่ะว่าทนายความบอสพอลรู้หรือเปล่าว่าเงินในระบบที่โชว์อยู่จริงๆมันเป็นเงินเรานะที่มันกลับมาหาเราเอง
ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้นะ
อย่างเช่นภาษีสังคมค่ายิงแอดค่าซื้อรายชื่อซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยสุดท้ายขาดทุนนะ
แปลว่าลูกตาลนี่ไปซื้อรายชื่อด้วยนะเนี่ย
เธอบอกเธอยิงแอดด้วยซื้อรายชื่อด้วยค่ะ
เราในฐานะที่เป็นอดีตแม่ทีมตันไม่เคยบอกนะคะว่าตันไม่ใช่แม่ทีมซึ่งชื่อของตอนในวันแรกอะค่ะ ก็ชื่อแม่ทีมชื่อว่าแม่ขายอะไรเนี่ยประมาณนั้นใช่ไหมคะตันไม่เคยปฏิเสธตรงนี้ต้องบอกว่าหนูเนี่ยไม่เคยทำธุรกิจลักษณะนี้มาก่อนเลยดังนั้นหนูไม่ทราบถึงกฎหมายอะไรเลยเราก็เชื่อตามเขาแล้วหนูก็ดำเนินเรื่องแบบนี้ค่ะดำเนินธุรกิจแบบสุจริตใจว่าโอเคนำพาคนเข้าเรียนนำพาคนเข้าเรียน แล้ว เขาเรียกว่า ผลงานที่เราทำอะค่ะมันไปเข้ากับโปรโมชั่นที่บริษัทเนี่ยมีให้เรานั่นคือหากคุณสามารถมีตัวแทนติดตัวได้มากที่สุด คุณจะได้รับรางวัลเป็นแหวนเพชร ตรงนี้ค่ะแล้วหนูก็ได้รับรางวัลตรงนี้จริงไม่เคยปิดบังแล้วก็ทุกวันนี้รูปก็ยังไม่เคยลบเลย
ตอนนี้มันเป็นคดีอาญาแผ่นดินเนาะผมสามารถเราใช้สิทธิประชาชนกล่าวโทษนะครับ กล่าวโทษตัวแทนทั้งสองตัวแทน ทั้ง5ท่านเนี่ยเข้าเป็นผู้ต้องหาร่วมกันกับเราทาง DSI รับทำคดีพิเศษอะรับคดีได้เป็นคดีพิเศษ
ครับ
บอสทั้ง15คนเนี่ย สามารถให้ข้อมูลได้เลยโดยเปิดระบบ โดยเปิดระบบของดิไอคอนเลยแล้วก็ชี้แจงได้เลยว่า คนไหนเป็นคนไหนดูแลกี่คนคนไหนมีตัวแทนกี่ท่าน
อืม อืม
ถ้าตอนนี้สมาชิกมีอยู่300,000 กว่า ถ้ามันจะเป็นผู้ต้องหาสักแสนกว่าเนี่ยเราก็ชี้แจงให้หมดว่าแล้วคุณต้องดำเนินคดีทั้งแสนคนนี้ด้วย
ต้องดำเนินคดีถึง100,000 คนด้วยแล้วคุณพลอย
ครับ
ต้องมีประเด็นด้วยใช่ไหมฮะถ้าอย่างนั้น
คุณพลอยผมไม่มีข้อมูลนะพี่
คุณพลอยนะคุณพลอยภรรยาคุณกันนะ
ใช่ผมไม่มีข้อมูลผมมีข้อมูลเลย
แต่ถ้าเกิดเราเปิดในระบบแล้วมันมีคุณพลอยมาคุณพลอยก็ต้องโดนด้วยถูกไหม
มีตำรวจถาม นะถ้าในระบบมีก็แล้วแต่ทางDSI ครับท่านจะดำเนินคดีไหวไหมล่ะแสนกว่าคนน่ะ
เมื่อวานคุณทนายมีการพูดถึงตัวแทนท่านหนึ่งเหมือนกับพิธีกรนะคะถามถึงตัวแทนท่านหนึ่งว่าแล้วคนนี้เกี่ยวข้องไหมแต่ว่าคุณทนายบอกว่าคนนี้ไม่เกี่ยวเพราะว่าเขาเลิกทำมานานแล้ว
ครับ
หมายถึงคุณพลอย
โอ้ยหนูไม่ได้พูด
หมายถึงคุณพลอยแฟนคุณกัน
เพราะว่าคุณทนายแกบอกว่าอันนี้ไม่เกี่ยวเพราะเขาเลิกทำมานานแล้วตรงนี้หนูขอความเป็นธรรมได้ไหมคะว่าทั้ง5ท่านที่พูดเนี่ยก็เลิกทำมานานแล้วเหมือนกัน
คนที่มาแจ้งความดำเนินคดีกับทางบริษัทดีคอนเนี่ยก็เป็นตัวคนที่มาแจ้งความและอ้างว่าเสียหายตั้งแต่ปี61
ค่ะ
62 63มาเลยอ่ะเพราะงั้นผมก็ต้องถ้า
แล้วอย่างตัว อย่างตันเองอย่างเงี้ยค่ะคุณทนาย
ครับ
ก็ตันไม่ได้มีการไปแจ้งความเป็นผู้เสียหายไม่เคยไปลงชื่อเพื่อขอรับเยียวยาแล้วก็ไม่เคยออกตัวเป็นผู้เสียหายอย่างเงี้ยค่ะเห็นคุณทนายบอกว่ามาตีเนียนเป็นผู้เสียหายอันเนี้ยยังไงชี้แจงนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ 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 ผมเห็นอยู่กับผู้เสียหาย ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปพิสูจน์กันคุณตาลมีสมาชิกอยู่ข้างใน600
ได้
265คนเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าคือประเด็นคือบอกว่า
เดี๋ยว 265 คนเนี่ยมีใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราตรวจสอบกันจากระบบได้เลย
ได้เลยยินดีค่ะแต่บอกว่าเห็นบอกว่าตีเนียนเป็นผู้เสียหายอันนี้ก็เลยอยากจะชี้แจงอะค่ะว่าไม่เคยตีเนียนเป็นผู้เสียหายเลยทุกวันนี้ยังไม่ได้แจ้งความเลย
แล้วก็ไปโชว์กับทางตำรวจดู โอ้ครับ ผมไม่ครับถ้าไม่ตีเนียนก็ดีครับผมแต่ว่าเป็นผู้ต้องหาด้วยเหมือนกับเราก็ดีเหมือนกันก็เป็นดีผู้ต้องหา20
ค่ะ ได้ค่ะ อย่า
ครับผม
ลืมรวมแม่ทีมขึ้นไปด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่าฮะ
ได้ครับ
แต่ถ้าเกิดกลับไปในเรื่องของคุณพลอยเองเนี่ยคุณพลอยมีสมาชิกกี่คนครับ
อันนี้ไม่ทราบพี่ของคุณพลอยผมไม่ทราบผมพูดไม่ได้พี่มาถามอย่างเงี้ยไม่ได้
อ๋อแต่ว่าก็มีแต่ว่าของคุณลูกตาลเนี่ย265ของพี่กบ152แต่ว่าของคุณพลอยเนี่ยไม่ทราบ
ใช่ครับ
ยังไม่ทราบใช่ไหมครับ
ไม่ทราบ ถึงทราบก็บอกไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่เป้าหมายผม
อ้า
อ๋อไม่ใช่เป้าหมาย
ขอโทษนะครับขอโทษนะ
วก็ไม่ใช่เป้าหมาย
อ๋อเอาเชิญครับ
ครับ
ขอดูพี่กบ
ของ คุณวิทูลเหรอครับ
ครับ
ผมกบนะครับ
ครับผม
ของผมมีทั้งหมด
ครับพี่กบสวัสดีครับ
อยู่ที่60บวกกับ15ครับผม ไม่ใช่ 152ครับ
ครับในระบบตัว150 ในระบบตัว152พี่ผมแจ้งตำรวจที่152เดี๋ยวพี่ไปแก้เอาเองแล้วกัน
ครับ โอเคครับได้ครับ
ข้อมูลไม่ตรงกัน ของคุณกบบอกมี60บวก15
ก็เท่ากับ 75 แต่ว่าทนายวิทูลบอกว่าผมแจ้งตำรวจไปว่าของคุณกบมีอยู่ที่152
คุณกบเนี่ยตั้งคำถามถึงกรณีคำว่าแม่ข่าย
ค่ะ
แม่ข่าย ถ้าบอกว่ามีคนอยู่ในสายงานทุกคนเป็นแม่ข่ายหมด ตนเองไม่รู้ขนาดของแม่ข่ายที่แท้จริงแล้วมีกี่คนขึ้นไปถึงเรียกว่าแม่ข่าย
แต่ทางกายภาพคุณกบบอกถ้าคุณมีลูกทีม1คนคุณคือแม่ข่ายเราก็เป็นแม่ข่ายกันทุกคนหมด
ตรงนี้ คุณกบใช้คำว่าคือเล่าย้อนกลับไปช่วงที่เข้ามาในบริษัท
จะมีการใช้คำเรียกต่างๆอะค่ะอย่างเช่นมีคำว่าภาคนำเข้าภาคนำเข้าเนี่ยเป็นศัพท์เฉพาะหมายความว่าเป็นการเอาคนเข้ามาในบริษัทตั้งแต่ระดับบนสุดพวกบอสเนี่ยมักจะบอกว่าปัญหาทุกอย่างแก้ได้ด้วยภาคนำเข้าทุกคนก็ต้องตามด้วยหลักการนี้ค่ะก็คือจะต้องไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวทั้งหมดเป็นแพทเทิร์นแบบนั้น
ประเด็นที่ไปขึ้นเวที
ยืนยันว่าเลิกทำไปตั้งแต่สิงหาคม 66 เลิกทำแบบเด็ดขาดแต่ยังเห็นว่ามีการเอาคลิปของตนไปใช้จึงได้ชี้แจงไปยังบอสสวยเมื่อ 12 มกราคม 67 แจ้งว่าให้ยกเลิกการใช้ภาพของเราและขอสงวนสิทธิ์ด้วยว่าจะไม่ชี้แจงเหตุผล
ขณะที่รายได้
รายได้ยืนยัน
ยืนยันว่าได้จากเดคอนประมาณ 600,000 แต่ใน 600,000 มันเป็นส่วนของเราเองด้วยหรือ cashback ประมาณ 150,000ละ
ประมาณ ใช่ค่ะ
และที่ลงทุนไป2.1 ล้าน ก็หมายถึงดึงคนในครอบครัวมาลงทุนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้คุณกบบอกว่าตอนมาทำธุรกิจตอนแรกไม่รู้เลยว่ามันถูกหรือมันผิด ไม่เข้าใจเนื้อหาธุรกิจว่ามันผิดแบบไหน รู้แต่ว่าอันนี้เป็นปัญหาคือมีคนมาเปิดบินตาม
จากการที่ว่าผมตามพี่กบมาเพราะผมรักพี่แต่สุดท้ายแล้วเขาขายไม่ได้
แต่เจ้าตัวก็บอกมาคิดดูถ้าเราทำต่อก็ต้องเจออะไรแบบนี้ มันเลี่ยงไม่ได้ถ้ามีคนมาเปิดบิน 250,000 เป็น dealer ซึ่งถ้าเป็น dealer เพิ่ม ก็รู้สึกบาป จึงบอกกับภรรยาว่าไม่ว่าจะขาดทุนเท่าไหร่ต้องหยุดแล้วทิ้ง แล้วตัดสินใจทิ้ง เรื่องนี้ไม่ต้องใครมาบอกว่าไม่ผิดหรือผิดมันเป็นบาปในใจ พยายามจะหาโอกาสบอกกับทุกคนว่า บอกสังคมว่าอย่าพากันมาตายให้หนีไป นี่ ส่วนตัวมีความกังวลใจ บางช่วงบางตอน คุณกบบอกเลยนะ ถึงตอนนี้เนี่ย เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งเพื่อนๆวัยมงไมโครก็คงจะบอกว่ากบมาทำอะไรอย่างนี้วะ มันก็เป็นความรู้สึกของเจ้าตัว นอกรายการหรือในรายการ หลังรายการนั่นแหละ
กังวลเหรอก็คือจริงๆคงกังวลเหมือนทุกคนเลย ที่ทุกคนพูดไม่ได้ วันนี้เรารู้แล้ว เขาฟ้องไม่หยุด ทุกคนในประเทศไทยรู้แล้วนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ มันเป็นเครื่องยืนยันว่าบริษัทนี้จริงๆคุณต้องรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ปี 64 และไม่ปล่อยมาเติบโตเนี่ยจะไม่มีคนล้มละลายกู้หนี้ยืมสินขายบ้านขายรถฆ่าตัวตาย ถ้าคุณหยุดมันได้ตั้งแต่ปี 64 ไม่มีวันนี้ ตอนนั้นพี่ต้องบอกว่าพี่ยังไม่รู้เลยธุรกิจนี้ถูกหรือผิด แต่รู้อย่างเดียวว่ามันบาป เพราะ8 dealer ที่เขาเปิดตามมาต่อให้รักกัน ผมเปิดตามพี่กบมาเพราะผมรักพี่ แต่ผมกินเองก็ได้ว่าพี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาขายไม่ได้ ความรู้สึกบาปที่อยู่ในใจเนี่ย ต่อให้วันนี้พี่บอกตรงว่าต่อให้เจ้าหน้าที่หรือฝ่ายรัฐทุกคนบอกว่าพี่กบเคลียร์พี่กบไม่ผิด เราหาทางพยายามที่บอกสังคมว่าอย่าพากันมาตายที่นี่หนีไป แต่เรารอเวลานานมากกว่าจะถึงจุดนี้
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ประเด็นสำคัญก็คือถ้าฟังจากทนาย ไอ้เรื่องเลิกแล้วเนี่ยไม่ใช่ประเด็น เพราะทนายบอกเขาไม่ใช่เป้าหมาย
อืม
หมายถึงภรรยาคุณกันกันตถาวรถูกไหม
ใช่อันนี้คุณผู้ชมทักเยอะเลย
ถึงมีข้อมูลผมก็บอกไม่ได้
ค่ะ
เพราะเขาไม่ใช่เป้าหมาย
ไม่ใช่เป้าหมาย
แต่จะดำเนินคดีในฐานะแม่ทีมหรือแม่ข่ายหรือไม่ขึ้นกับ DSI
อืม
เพราะตอนนี้เป็นคดีพิเศษแล้ว
ค่ะ
ก็คาดการต่อไปเลยท่านผู้ชม DSI ก็ต้องไปทำงาน และถ้าสมมติว่ากรณีที่เขาเรียกเป็นผู้ต้องหา หมายถึง บอสพอลบอก นี่แม่ทีมที่มีผลประโยชน์1 2 3 4 5ในการไปชักชวนให้คนเข้ามาอยู่ในทีม สมมตินะนี่ผมเดาได้เลย ถ้ากรณีที่ DSI เกิดไม่แจ้งข้อหา ทนายบอสพอก็จะออเดอร์ออกมาให้แจ้ง DSI
157
157 เลือกปฏิบัติ
ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ใช่ไหม
อืม
DSI อาจจะยากเหมือนกัน
อืม
ยิ่งสังคมจับตาด้วยนะครับว่าคดีไปอยู่ DSI
ค่ะ
เพราะก่อนหน้าย้อนกลับไป ไอ้ที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ เทวดาประจำที่ไม่ได้มีเฉพาะสคบนะตอนนั้นน่ะ
มีการส่งคนเข้าไปอยู่ DSI แล้วรับผิดชอบงานด้านนี้โดยตรงเลยเอาไว้คอยเคลียร์คดี
นั่น จำได้ไหม ไอ้ตอนที่อ้างอิงเรื่องเทวดา
ค่ะ ช่วงแรกๆเลย
DSI หนัก
อืม
เชื่อได้เพราะฉะนั้น มองมุมหนึ่งทางเลือกไม่มีทางอื่นสำหรับ DSI จัดเต็ม ใช่ไหม
ค่ะ
ลองดูแต่ว่าภรรยาคุณกัน DSI เมื่อวานนี้ท่านนั่งอยู่เนี่ย
อ่ะใช่ใช่ใช่
ยังไงก็ต้องถูกเรียกถ้าผมดูนะ
เรียกคุณพลอยใช่ไหมคะ
แจ้งข้อหาถ้าเดานะ
อา
อันนี้เดาไม่รู้ แต่ขณะเดียวกัน มันมีประเด็นของคนอื่นๆซึ่งฝั่งบอสพอบอก เรามาเป็นผู้ต้องหาด้วยกัน อันนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่แจ้ง มันมีคำถามเหมือนกัน
ค่ะ
ถูกไหม
คือน่าสนใจว่าแถว2เนี่ยจะออกมาเป็นใคร อันนี้ในส่วนของ DSI ดำเนินคดี
คือผมเข้าใจว่าถ้าเกิดแม่ขายที่มีลูกทีม2 คน 3 คน และดูเงินแล้วเนี่ยมันไม่ได้อะไร อันนั้นคงเกินเหตุที่จะไปแจ้งอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดมีลูกทีมขนาด100 คนขึ้นเนี่ย จะบอกว่าไม่รู้ก็ยากนะ ฮะ
คือน่าสนใจถ้า100 คนขึ้นตัวเลขมันจะออกมาที่เท่าไหร่น่าจะต้องเยอะหรือเปล่าคะเพราะฉะนั้นคือถ้านอกเหนือจากที่ทนายบอสพอลเขาคุยกับบอสพอลรับออเดอร์กันมาแล้วเนี่ย
ผู้เสียหายมันควรจะเป็นกรณีที่ 250,000 จ่ายเป็น dealer
เปิดบิล 250,000
แล้ว ขายแทบจะไม่ได้เลยนอกจากพี่น้องกัน
อันนี้คือผู้เสียหาย
อันนี้มันชัดเจนถูกไหมแต่ถ้าเกิดมีลูกขายเป็นทอดเป็นทอด
ค่ะ
ถ้าหลักร้อยคนเนี่ยมาอธิบายยากเหมือนกันนะ ฮะ จะบอกไม่รู้ได้ไหม
หลักร้อยคนเหรอคะ
มันก็จะเข้ากับกรณี อย่างพรีเซนเตอร์เนี่ยหรือเป็นบอสเนี่ยไม่รู้ได้ไหมอ่ะ
หนูว่าต่างกัน ในความคิดหนูนะคะระหว่างระดับพรีเซนเตอร์กับระดับคนที่ขายได้100 คนสมมติมีลูกขาย100 คนต่างกันนะ ถามว่าไม่รู้ได้ไหม คือต้องตั้งคำถามก่อนว่าตกลงตอนนี้เขาผิดอะไร ผิดแชร์ลูกโซ่ใช่ไหมคะ
ซึ่ง
ฉ้อโกงประชาชนใช่ไหมคะ
ฉ้อโกงประชาชนยังอยู่
ทีนี้คนที่จะต้องรู้ก็แปลว่าต้องรู้ว่ามันเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่แปลว่ามีลักษณะของการหาคนเข้ามาโดยที่ไม่เน้นสินค้า ถูกไหมคะเขาต้องรู้ถึงพฤติกรรมตรงนี้ถึงจะนับได้ว่ารู้เรื่อง
ไม่ ฉ้อโกงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่ก็ตามทีเนี่ยก็คือตัวเองเนี่ย อาจตั้งใจจะให้ลูกทีมเราขายสินค้าหรือตั้งใจให้ลูกทีมเราไปหาลูกทีม
นี่แหละประเด็นคือเขารู้ตรงนี้หรือเปล่าซึ่ง มันจะพิสูจน์ยากไหมคะ
ใช่ไหม มันก็เป็นทอดๆไป
มันจะพิสูจน์ยากไหมคะ หรืออาจจะต้องเอาย้อนกลับไปตั้งแต่แชท การชวนคนเข้ามาเป็นลูกทีมของตัวเองว่าตอนชวนยังไง
ก็อย่างที่ว่าถ้ามันจริงก็คือ สมัครเป็น dealer เถอะไม่ต้องขาย
ถ้าอย่างเงี้ยชัด อย่างเงี้ยชัดหาคนต่อไปเข้ามาเลยอันนี้ชัดถือว่ารู้แน่เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่
และในมุมหนึ่ง ถ้าถามนะ ส่วนหนึ่งนะ เขาจะว่ากฎหมายแชร์ลูกโซ่มันจะไม่เอาผิดถึงแม่ทีม
อ้าวเหรอคะ
ก็ยังไม่ถึง
ก็แค่ตัวการ
ตัวกฎหมายเพราะถึงต้องปรับปรุงแก้กฎหมายอยู่
อ๋อ
แต่ฉ้อโกงประชาชนกับพรบคอมเนี่ยถึง
ค่ะแสดงว่าตัวพรกกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่ตัวการป่ะคะ
มันได้เฉพาะ ตัวการร่วม
อื
ผู้สนับสนุน
ม อืม
ตัวการร่วมผู้สนับสนุน
อืม
ผู้สนับสนุนก็ถือว่ามีความผิด
ค่ะ
แล้วแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย